อนันตอริยกรรม หมายถึงกรรมที่หนักที่สุด เป็นฝ่ายบาปอกุศล เป็นกรรมที่ทำแล้วให้ผลทันที ไม่เปิดโอกาสให้กรรมอื่นให้ผลก่อน มี5อย่าง คือฆ่ามารดา ฆ่าบิดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อพระโลหิต และยุยงสงฆ์ให้แตกกัน กรรมหนักทั้ง5ข้อนี้ถือเป็นกรรมหนักมาก แม้ทำเพียงครั้งเดียว ก็ปิดทางบรรลุมรรคผลนิพพานในชาติที่ทำ ถึงแม้จะมาสำนึกทีหลัง ต่อให้ทำบุญทำทานขนาดไหน เมื่อตายแล้วจะต้องลงอบายภูมิเป็นที่รองรับอย่างเดียว อนันตอริยกรรมสำหรับในยุคปัจจุบันและบุคคลทั่วไป อาจมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่ใช่ว่าจะไม่มีความเสี่ยงที่เราจะไม่ทำ หากเราขาดสติไม่ได้พิจารณากาย วาจา และใจ อาจมีความสุ่มเสี่ยงที่เราจะกระทำก็เป็นได้ เรื่องฆ่าพ่อฆ่าแม่ คนทั่วไปที่มีสามัญสำนึก ไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้ แต่ในข่าวเราก็จะเห็นว่ามีคนที่เสพยา แล้วหลอน ฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองอยู่บ่อยครั้ง แบบนี้อนันตอริยกรรมเต็มขั้น จิตสุดท้ายเมื่อมาถึง พุ่งลงอเวจีทันที ส่วนอีกข้อที่หลายคนมองข้าม คือการทำสังฆเภท หรือยุยงสงฆ์ให้แตกกัน ซึ่งในบรรดาอนันตริยกรรมนั้น การทำสังฆเภทคือกรรมที่หนักที่สุด อาจคิดว่าเราเป็นฆราวาสจะไปทำสังฆเภทได้อย่างไร เดี๋ยวนี้ข่าวในโลกอินเทอร์เน็ตมีมากมาย โดยเฉพาะข่าววงการพระสงฆ์ หากเราไปคอมเมนต์ และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระสงฆ์แตกกัน แม้เพียง 0.01% ก็ถือว่าบาปหนักหนาสาหัสแล้ว และอาจเข้าข่ายอนันตอริยกรรมด้วย ถ้าเจตนาที่ทำลงไป ต้องการให้พระสงฆ์แตกความสามัคคีกัน และอีกอย่างที่เห็นได้เยอะเลย คือการเขียนเอามัน เขียนเอาสนุก เช่น เรียกพระสงฆ์ว่าเป็นนายแครอทหรือเล่นมีมพระ เพราะพระดีพระปฏิบัติชอบก็มีมากมาย ควรตำหนิเป็นบุคคลไป แต่ทางที่ดีที่สุด อ่านข่าวแล้วผ่านไป ไม่ต้องไปคอมเมนต์อะไรทั้งสิ้น ให้ผลกรรมทำงานของมันเอง เราเองก็ไม่ต้องไปสร้างภัยเวรกับใครอีกต่อไปด้วย สรุปแล้วอนันตอริยกรรม เป็นกรรมชั่วที่หนักหนาที่สุด ไม่มีกรรมดีฝ่ายใดที่จะลบล้างได้ ต่อให้ทำบุญทำทานกับพระอรหันต์ทั้งโลกนี้ หรือสร้างวัดสักเท่าไหร่ก็ตาม ไม่มีทางลบล้างกรรมที่เป็นอนันตอริยกรรมได้ สุดท้ายต้องลงอบายภูมิอย่างเดียว ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส และนานแสนนาน จนกว่ากรรมจะเบาบางลง พอได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็ยังเจอกับเศษวิบากกรรม วนไปแบบนี้ จนกว่าจะพบกับทางนิพพาน